Map รถ drift แต่ถ้าเพื่อนเราโดนสีฟ้าใน map รถ drift คลิปวิดีโอจะจบทันที
ยัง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 
อย่าโดน <laughs> ของเราก็มีสีฟ้านะแต่มันก็ไม่เกี่ยวเนาะ
โอ้ฉันจะเมาหัวไหมเนี่ยวันนี้
ทำไมเหรอ
ก็ดูสิ
<laughs> นายจะไม่มีทางชนใช่ไหม นายจะไม่มีทางใช่ไหม
โอ้โหมีคนมาดิฟด้วยแล้ว สนุกเลยตู
เออสีฟ้าเดี๋ยวฉันจะอยู่ตรงนี้นะเพราะว่าฉันก็มีสีฟ้า เออนั่นแหละ เออ อ้าวไม่ ฉันตาย เดี๋ยวนะกางเกงฉันกับขาฉันมันเป็นสีฟ้านี่หว่าแล้วก็ชุดฉันด้วย What the freak bro วี แต่ของฉันมันไม่เกี่ยวแล้วเพื่อน
อ้าวชนแล้วอ่ะ
ไม่